สอนการเล่นพื้นฐาน เอออ่าเปิดเลยดีกว่าเมื่อนี้ดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Somnoi Channel กับอ่าโลกเกือบเหลี่ยมนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม อ่าเขาบอกว่าเป็นเกมทำอาหารธรรมดาธรรมดานะคะ ถ้ามันธรรมดาจริงเราก็จะได้คลายเครียด แต่ว่าถ้ามันไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราก็จะรู้ไปพร้อมๆกันนะ มา ชิวๆกัน ยินดีต้อนรับสู่สถานประกอบการที่ดีเยี่ยมนี้
เพื่อนของฉัน วันนี้คุณตัดสินใจได้ดีมากด้วยการเดินผ่านประตูเหล่านั้นเข้ามา อย่างแรกเลยที่ฉันจะสอนเกี่ยวกับ basic ของเกมนี้ ไปกันที่ครัวเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน้า Somnoi อ๋อ โอเค โอเค normal normal
ที่นี่คือที่ที่เธอจะเจอผลไม้ผักและ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้ำอะค่ะ liquid เนาะ โอเคฮะเชฟ แล้วไงต่อ
งั้นเราไปที่ห้องไซรูมกัน นี่คือส่วนผสมทั้งหมด เราจะทำชิป
งั้นมันฝรั่งก็ต้องอยู่ข้างนอกเนาะ มันฝรั่งนี่ไง โอเคค่ะ เราไปเข้าโหมด normal กันเลยดีกว่าโอ้มันรายละเอียดเยอะมากเลยทุกคน แนะนำให้มาเล่นกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวนี่คือนรกแน่นอน อะ ดู Somnoi เป็นตัวอย่างนะ คนไม่มีเพื่อน <laughs> เอาล่ะเอาล่ะ มาเริ่มกันเถอะ เป็นวันที่เจ็ดแล้วล่ะ อ๋อ โอ้ก็คือเราต้องมาจองลูกค้าของเราก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปในครัวทำอาหาร โอเค โอเค Somnoi เข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้ร้านปิดแล้ว เราต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องครัว อ๋อเขาล้างจานอยู่ ขอช่วยได้ไหมฮะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ รุ่นพี่มีงานให้หนูทำบ้างไหม energy หนูหมดได้ไงวะ Somnoi มี energy bar อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ สามารถไปนั่งพักได้ที่ห้องนี้ ออฟฟิศไหนเรา test นั่งพักดิ อ๋อ นี่ไง energy bar ก็จะขึ้น อ่า แล้วทีนี้เราก็จะมีแรงเหมือนเดิม ตีหนึ่งอยู่ เราเปิดตีสองค่ะ แล้วก็สำรวจห้องครัวนิดๆหน่อยๆนะ ให้ Somnoi จำก่อนว่าของมันอยู่ตรงไหนบ้าง นี่คือใบกะเพราอ่า basil น่ารักมากเลยอ่ะ ที่นี่ สุดยอดมากเลย มันทำอาหารจริงๆนะทุกคน มันไม่ได้มีอะไรเป็นความในเลยอะ แต่ว่ามันยากแล้วก็ลึกซึ้งจริงๆนะคะเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ลึกซึ้งแหละ มาแล้วลูกค้า สวัสดีครับ เชิญฮะมาสามคนสามสาว อ้าว แยกกัน อ่า โอ้ Somnoi ขอทำง่ายๆก่อนซุปมะเขือเทศนะ อย่างแรกเลยคือหาหม้อต้ม แล้วก็ใส่มะเขือเทศสี่อัน เอาหม้อต้มอยู่ตรงฝั่งนี้ อันนี้หม้อต้ม อืม มะเขือเทศ โอ้ หน้าตาสตรอเบอรี่กับมะเขือเทศนี่มันเหมือนกันเป๊ะเลย อ๋อ มะเขือเทศหมด รถบุ๊กเปิดไงอะ อ่า สั่งอาหารกด E ค่ะ เอามะเขือเทศสี่ลูกฮะ สั่งซื้อของที่มาส่งมันจะอยู่ตรงไหนนะ ตายละ ลูกค้าไม่ได้ของแล้วล่ะ Somnoi ขอโทษนะคะ ลูกค้า อือตรงเนี้ยนะ ลงจอดรถ แล้วเราก็ต้องมารับสินค้าตรงนี้เหรอ ไหนอะมะเขือเทศอะโอ้ มันจะยากไปไหนเนี่ย นี่คือสอนแล้ว Somnoi ยังรู้ไม่หมดอีกนะขอโทษค่ะคุณลูกค้ายกเลิกออเดอร์ทันไหมคะ ไม่ทันแล้ว แบบมะเขือเทศหมดอะทำไงอะ ทำไงอะหัวหน้า หัวหน้าช่วยด้วย ไม่มีเพื่อนมันก็เป็นงี้แหละ มันไม่มีใครช่วยเรา ไม่มีใครช่วยเราได้ ฉันต้องขับรถไปเอาเหรอ เดี๋ยวมา ไปละ ผิดด้านลืมไปด้านซ้าย โอเค ไป เดี๋ยวมา โอ้ย แล้วมันคือต้องมาเอาที่โรงงานเลยเหรอ มาแล้วค่ะ มะเขือเทศอยู่ไหนคะ มะเขือเทศ นี่ไง มะเขือเทศ Somnoi อู้ อึบ โอเค ถอย Somnoi เป็นคนขับรถที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อย่าหวังกับ Somnoi มาก อึบ โอเค ไป
อย่าเพิ่งไปนะคะคุณลูกค้า ขอโทษนะคะ มาเติมสต็อกให้เลยนะคะเนี่ย ลูกค้ารอครู่หนึ่งนะคะ
จอดรถมันตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ วุ่นวายเกิน
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า มะเขือเทศ Somnoi ไปสั่งมาให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
เอาละ งานต่อไปเปิดยังไงไอเนี่ย ไม่ ไม่รู้อะ อ๋อ Somnoi รู้ละ นี่นี่แป๊บหนึ่งคุณลูกค้าคะ โอ้โห ไม่ได้กินแล้วล่ะค่ะ เถือกแล้วนะ แดงเถือกเลย Somnoi เร็วสุดแล้วค่ะ วิ่งกระโดดแล้วค่ะคุณลูกค้า Somnoi ไม่ได้นั่งพักเลยค่ะ ค่าเหนื่อยมันสูงมากเลยตอนเนี้ย พอดีหัวหน้าไม่ช่วยนะคะ
มาแล้วเว้ยเฮ้ยในที่สุด เออมะเขือเทศ <laughs>
เอาไปเลยก่อนหนึ่งลูก สอง
ลูกค้า เดี๋ยว Somnoi จะทำสำเร็จแล้วค่ะคุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ
นี่ไง อันนี้ด้วย แล้วก็เขาบอกให้ใส่ในเครื่องปั่น ใส่เข้าไปในนี้
ได้แล้วทุกคน อันที่สี่ มาลงไปฟับ แล้วก็
ปิดฝา ปิดฝา ฝาไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร ปั่นเลย ปั่นเลย อี ตัก ตักได้ไหมอะ ตักยังไงอะ หรือว่าอันนี้ เดี๋ยวนะ Somnoi สับสนกับชีวิตอะ เอ๊ะ มันยากมากเลยอะ ของเหลวต้องใช้กระบวง กระบวยตัก ไอ้ ไอ้นี่เอ้ย เอ้ย Somnoi ว่าเขาเลิกสั่งแล้วล่ะ มันถึงไม่มีเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนเมนู เอาอะไรง่ายๆอ่ะ อ่ะ ครัวซองลองดู เอาแป้งมาปั้น แล้วก็อบ โอ้ย แค่นี้สบายมาก ขออนุญาตนะรุ่นพี่ ไม่ค่อยอยากเรียกแกเป็นรุ่นพี่แล้วอ่ะ โกรธนั่นแหละ เอาตามตรง เอาแป้งมาปั้น โอเค กลายเป็นบะหมี่อ่ะ
มันไม่สอนดีๆเลยอ่ะ Somnoi ไม่เข้าใจอ่ะ ว่า Somnoi ต้องทำอะไร ไม่เคยท้อขนาดนี้มาก่อนเลย เออทรมานจังเลย ไงแป้งมันถึงจะนวดได้ มันไม่มีเครื่องนวดอ่ะ
มันไม่มีที่นวดอ่ะ แค่ที่นวดแป้งยังไม่มีเลย ทรมานเว้ย อี เอาปะโถ ทำแค่นี้ เวรกรรม แล้วก็อบใช่ไหม หัวร้อน แปะ คิว อู้ แล้วต้องเปิดด้วย อ่า โห Somnoi น่าจะเหนื่อยเกินไปแล้วไปนั่งพักเนี่ย เนี่ยลูกค้ากว่าจะได้กินขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า อ๋อลืมใส่จานขออภัยค่ะคุณลูกค้า ใส่จานตรงหน้าเลยค่ะ เป็นการทำที่เดียวค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วเมนูแรก
<laughs> ทรมานจัดๆ ขอไปนั่งพักแป๊บหนึ่งนะ ร้านปิดแล้ว
เพิ่งทำได้เมนูเดียวเอง นี่ไม่ใช่งานของฉันหรือเปล่านะ
เอ้ยไม่เป็นไรมาเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาดูสต็อกกันดีกว่าค่ะว่าของอะไรหมดมะเขือเทศหมดไปเอามะเขือเทศเพิ่มกันเอามะเขือเทศสักสิบอันเดี๋ยวไปรับมะเขือเทศนะหัวหน้าเดี๋ยวมาอ้าวเฮ้ยห้องน้ำมีให้เข้าด้วยเหรอมากระบะคู่ใจของฉัน เป็นไงล่ะถอยหลังทีเดียวไปได้เลยก็มันจะไม่มีใครมาตรวจใบขับขี่ Somnoi ใช่ไหมเนี่ยอยากไปให้ไกล วันนี้อยากให้เขาได้รู้ว่าฉันทรมานแค่ไหน โอ้ยโอ้ยเยอะจังเฮ้ยเดี๋ยวนะ Somnoi สั่งมาเยอะขนาดนี้เหรออุ้ยร่วงอ๋อเขาน่าจะสั่งแล้วเขาไม่รู้วิธีไปเอาหรือเปล่าแล้วโอ้สั่งมาอย่างเยอะแป๊บนะ โอ้แล้ว Somnoi เอากลับไปหมดไหมเนี่ยทุกคนดูปริมาณมะเขือเทศ tomato Oh my god เกมนี้ถ้าทุกคนชอบก็ไลค์กันเยอะๆนะคะถ้ามันถึงประมาณสักห้าสิบไลค์จริงๆสักยี่สิบก็พอแล้วแหละยี่สิบไลค์เนี่ย Somnoi ก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจะลากพวกมันมาเล่นด้วย น่าจะมันดีอะถ้าอยู่กับเพื่อนๆนี่มันต้องแบบซ่าๆแน่นอน Somnoi ว่าน่าสนุกทุกคนก็ลองมาเล่นดูก็ได้นะคะแล้วก็บอก Somnoi ได้ว่ามันมีเรื่องป่วนอย่างงี้อย่างงั้นมันอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรก็อ่าเล่าให้ Somnoi ฟังได้นะคะวันหยุดปีใหม่ทุกคนไปทำไงอะไรบ้างคะอีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายมะเขือเทศหมดนี่คือแบบทำฟาร์มได้แล้วมั้งเนี่ยมีคำสอนที่เขาบอกไว้ว่าคุณไม่ควรให้คนไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่ใช่คำสอนหรอกมันแค่ความเป็นจริงดังนั้นลุยศรัทธาในใบขับขี่ของ Somnoi ไป Somnoi ไม่มี ใบขับขี่หรอกนะ ถึงแล้วให้ดีคือเอาตูดถอยค่ะแต่ว่า Somnoi ไม่เก่งพอ Somnoi โหลดของเสร็จแล้วค่ะในหัวสวัสดีค่ะมื้อนี้ทานอะไรดีคะสตรอเบอรี่ทาร์ตเหรอคะ อันนี้น่าสนใจแฮะ งั้นเอาสตรอเบอรี่ทาร์ตแล้วกันเอาแป้งมาแล้วก็ปั้นเป็นทาร์ตตอนนี้เราปั้นแป้งเป็นแล้วทุกคนมา ได้มาแล้วแป้งอึ๊บ เสร็จแล้วก็ ปั้นให้มันกลายเป็นทาร์ตแป้งทาร์ตนี่ไงใช่เหรอมันแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แฮะ เดี๋ยว Somnoi ว่า Somnoi ออกเข้าใหม่เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลับมานะใครอยากเล่นภาษาอังกฤษแล้วตัวเองเปิดภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เอ่อแปลอัตโนมัติปิดนะคะ <laughs> มามาเรามาเล่น normal mode อีกรอบดีกว่าคราวนี้ Somnoi เอาจริงแล้วนะมามามาเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเอา turkey เหรอคะได้ค่ะเราต้องเอา turkey turkey แปลว่าไก่งวงนะคะไก่งวงหนึ่งตัวออกมาจากตรงนี้นี่ไงโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเอาเกลือ เอาลงไปอบในเตาอบโอ้ง่ายๆโอเคปิดแล้วก็เปิดไฟเตรียมจานไว้ก่อนค่ะอ๋ออ๋อดูงี้ได้ด้วยเหรออย่าเพิ่งปิดประตูนะ เนี่ยจะรู้ได้ว่านายคิดจะ <laughs> เอาไปเข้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 าไป <laughs> คนนิสัยเหมือนกันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละทีนี้เราก็เอามาเสิร์ฟค่ะเย้ Cook time Somnoi ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่เห็นไหม Somnoi จะทำก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ
ถึงจะยังหัวล้านอยู่ก็เหอะ
ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าคนหัวล้านเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านด้านหนึ่งเวลาเปิดของเรานะคะตีสองถึงสี่ทุ่มงั้น Somnoi ไปนั่งพักสักนิดนึงแล้วกันลูกค้ายังไม่มาอันนี้ chicken nugget เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือเอาอกไก่มาเอาอกไก่ใส่ใน meat grinder โอ้ขอโทษเข้าผิดที่น่าจะนี้อ๋อนี่ไงเครื่องบดเนื้ออีทอดเลยอ่ะฮะอึบแล้วก็อันนี้อึบโอเคสุกแล้วอ้าวไก่ Somnoi หายอ่ะใครเอาไก่ Somnoi ไปโจรใครมันบังอาจขโมยไก่ Somnoi เมื่อกี้แกกินไปใช่ไหม Somnoi ไม่ได้โกรธ Somnoi แค่หามันกินได้ด้วยเหรอนี่นะคะ chicken nugget อ๋อโอ้ได้ rank สองเลยสุดยอดมีลูกค้าอีกไหมฉันกำลังมันมือเลยอ่ะอุ๊ยคัพเค้กน่ารักจังรอกันดูค่ะของหวานเราต้องเอานมไข่เนยแล้วก็แป้งเออห้าสิบพออุ้ยมันเป๊ะอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแป้งหลังจากนั้นก็เติมเนยเข้าไปใน blender เออตอกไข่กันที่เอาไข่เปลือกไข่ออกมาอ๋อเปลือกไข่ออกเองโอ้สุดยอดเอาอันนี้เทลงไปแล้วเราก็เอาอันนี้เข้าไปอบสองอันใครสั่งใครสอนให้เอาวิปครีมออกนอกตู้เย็นเราสามารถใส่ใน cupcake wrap ไม่เห็นมีเลย cupcake wrap เนี่ยไม่เห็นมีนะคะ Somnoi หาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวมันจะเสิร์ฟไม่ทันไปกันเถอะยังทันอยู่ไหมอ้าวคุณลูกค้าโอ้เซ็งอ่ะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันโอ้เอาง่ายๆก็ได้อ่า watermelon slice พอเสียนทำไมอันเบลเลอร์เหลือแค่นี้ปะเนี่ยขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้อะไรเนี่ย rose cake พอแล้วอึ๊บใส่น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเติมไข่สองฟองโอ้โหอย่างยากเลยอะแล้วเราก็ต้องเอามาใส่ในนี้สกู๊ปกด E Place on cake โอ้ yeah เอาอันนี้ไปเสิร์ฟกันค่ะหวังว่าลูกค้าจะยังไม่ไปไปแล้วจริงด้วยงั้นเอาเค้กนี้ให้ทุกคนเลยแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใครความสุขใครอะไรก็ตาม Happy New Year ย้อนหลังแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเอาวางไว้หน้า Somnoi นิดนึงแล้วเราก็จะกินเค้กที่อย่างมีความสุขกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะกับวันป่วนๆกับห้องครัวนรกของ Somnoi มันเป็นห้องครัวนรกจริงๆฉันทรมานเหลือเกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมว่าการกดติดตามไม่ทำให้เสียตังค์แต่อย่างใดดังนั้นฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ที่นะคะถ้าถึงยี่สิบไลค์เดี๋ยว Somnoi กลับมาเล่นกับเพื่อนๆนะโอเคไหมเดี๋ยวจะลากมาให้ได้เลยแล้วเรามาดูความปั่นป่วนกันเถอะ Somnoi คงจะต้องเป็นครูที่ดีแล้วล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเย้ go มันหก